สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการเนยภูมิ Channel วันนี้นะครับเราจะมาสอนปั้ม ember กันนะครับ โดยอันนี้วิธีแรกเราจะเป็น ไม่ใช่วิธีแรกสิ อันนี้วิธีนี้นะครับ เราจะ ปั๊ม ember โดยการมี god นะครับ อ่านี่ตัวละครตลกไหม <laughs> นะครับ
ไม่ต้องมีก๊อตก็ได้
อ่า
ดูค่ะ
เรามากันครบห้าคนเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครบ้าง <laughs> นะครับ เริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ
ข้างหลังติดแอร์มานะ
ถ้าใคร ได้ทำ quest นี่นะครับ quest ที่ชื่อว่า
ต้องวางเรือไว้
แกลน
เดี๋ยวออกก็ได้
โย ยา เก้นะครับ แกนโยยาเก้ ไปแล้วนะครับ ก็ให้
ชื่อเหมือนภาษาอื่นใช่อังกฤษ
ให้ เปลี่ยนตัวละครนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ
อย่าง
นี่ต้อง
ตั้งตัวละครเลย
อย่างอย่างอย่างแรกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่างอย่างแรกเราต้องวางต้องวางเรือไว้ฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ
แต่แรกเราต้องวางเรือไว้นี่ครับสองฝั่งของแมปนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับคนที่มีก๊อตนะครับ
ก็ต้องวางเตียง
อ่า แล้วก็วางเตียงบนเรือนะครับ
ต้องวางเตียงครับ
เสร็จแล้ว แล้วก็
ตอนนี้คนคนธรรมดาก็วางให้คนธรรมดาก็ทำได้ครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีครับ
ใช่
อ๋อ อันนี้คนธรรมดาก็ทำได้นะครับ ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ
แต่ว่าก๊อตมันจะเร็วกว่า
แต่ว่าอันนี้ก็จะเร็วกว่านะครับ อ่า อ่า วิธีก็คือ เราจะวาร์ปไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เราอยู่ฝั่งนี้แล้วก็วาร์ปมา อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ อ่า พอวาร์ปแล้วเจ็ด วาร์ปแล้วภารกิจมันก็จะขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับ อ่า มันคือภารกิจให้เดินเรือ ให้เดินเรือ ทั่ว map นะครับ ก็คือเนี่ยเรามาครึ่งหนึ่งแล้ว
เรือ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็วาร์ปไปเลย อ่า ครับวาร์ปไปแล้ว เราก็จะ ได้ ember นะครับ นี่ ember กับกล่องนะครับ นี่ได้ ember ถึงสิบอันเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้ว
ใช่
ทำยังไง วิธีปั๊มก็คือไปฆ่าตัวตายครับ นี่ครับ แล้วก็ไปฆ่าตัวตายเลยนะครับ ครับ โดยอันนี้ผมมากับแอดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าฆ่าตัวตายตายเสร็จแล้วนะครับ อ่า พอตายเสร็จแล้ว เรากดเนี่ยครับ create new survival ก็กด กดตกลงเลยครับ อ่า แล้วเราก็สร้างยังไงก็ได้ครับ เพราะว่าอันนี้เราเอาไว้ปั๊มเฉยๆนะครับ
แล้วแต่เลย
อ่า ผมสร้างยังไงดี Z Z Z หรือกันนะครับ C C C นะครับ อ่า แล้วก็กดโดนนะครับ สร้างเลย เสร็จแล้วก็
ดันดัน
ดันดัน ขอโทษด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มาเกิดเลยครับ อ่า เกิดแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ให้คนในเผ่าของเราครับ ส่วนของผมเป็นเผ่าแอดมินก็ให้แอดมินมา อ่า เดี๋ยวผมให้แอดมิน
ให้ให้คนมารับเขา
ครับ ให้คนมารับเข้าเผ่านะครับ ให้เราเข้าเผ่าใหม่ แอดมินครับมาเลยครับ ผมชื่อ ซี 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 ครับ
แอดแอดหลุดครับให้ให้ให้
ผมชื่อ L สามตัว
ให้แอดคนอื่นวาร์ปไปครับผมหลุด
แอดแอดคนไหนก็ได้ warp warp มา เพิ่มเพิ่มเผ่าของกับผมหนะครับ ผมชื่อ ซี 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 ครับ
ส่วนผมชื่อ
ครับ
L L L
นี่ครับเราก็จะสร้างเล่นก็ได้นะครับ อันนี้ นี่และแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือเราต้องเอาเลเวลอะครับ ให้ถึงประมาณสักเกินห้าสิบนะครับ อ่า แล้วก็รับ
ไม่งั้นมันจะรับเอสไม่ได้
รับเผ่าเลยครับ เสร็จแล้ว เราก็จะตายครับ ตายแล้วคราวนี้ก็ไปเกิดตรงจุดที่เรามีแพแล้วก็มีเตียงนะครับ อ่า ตายแล้วเอ
ผมชื่อ L สามตัว
นะครับ อ่า
ขีดสามตัวก็ได้
ครับ พอเกิดแล้ว แล้วก็กด quest เลยครับ เสร็จแล้ว เราก็ อัพ warp ครับ อ่าครับ
เกิดมาตรงที่มีการฆ่าตัวตายค่ะ
โอ้เมื่อกี้เสียงใครครับ เมื่อกี้เสียงใคร ใครใครเสียงแปลกๆอ่ะครับ
เสียงอะไร
แล้วเราก็ warp กลับแล้ว อ่าเดี๋ยว
น่าตกใจมากเลยเมื่อกี้
ถ้าไม่มีก้อนอ่ะ ใช้ใช้ใช้เตียงกด fast travel ครับ
ครับ ถ้าไม่มีก๊อตก็ใช้เตียงนะครับ อ่า นี่ครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะปั๊มให้ดูเลยไหมเอ้ย เดี๋ยวเรากลับมา ดูกันอีกทีนะครับว่า วันนี้เราจะได้ ember เท่าไหร่ อ่า แล้วเจอกันนะครับ
วันนี้เลยเหรอ
เจอ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นี่ไง วันนี้เราปั๊มนะครับ ปั๊มมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ อ่า ได้มาแล้วหนึ่งร้อย ember ไม่ใช่ชั่วโมงนึงประมาณเกือบประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แล้วได้มาแล้วประมาณหนึ่งร้อย ember นะครับ นี่แล้วใครขยันนี่โห ได้วันละพัน ember ยังได้เลยนะเนี่ย อ่ะ อันนี้เป็นสูตรจากทีมงานแอดมินนะครับ แอดมินใจดี ให้สูตรเรามานะครับ อ่าต้องขอขอบคุณแอดมินแอดหลักเจ้าของเซิร์ฟนะครับ แล้วก็แอดมินที่ให้ความรู้นะครับ อีกหลายคน ครับ ขอขอบคุณนะครับ เอาแบตจะหมดแล้ว ครับปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย